Meizu Pro 7 ว่าที่เรือธง RAM 8GB เผยสเปคไฮเอนด์ด้วยจอ 4K Ultra HD 5.7 นิ้ว และชิปเซ็ต Helio X30 ใหม่ล่าสุดในราคาเริ่มต้นเพียงหมื่นกลางๆ มีลุ้นเผยโฉมเร็วๆนี้ แหล่งข่าวในประเทศจีนได้เผยภาพตัวเครื่อง และรายละเอียดเกี่ยวกับฟีเจอร์เด่นของ Meizu Pro 7 ที่คาดว่าจะใช้ในการโปรโมทอย่างเป็นทางการบางส่วนออกมาให้ได้ชมกัน ซึ่งเผยให้เห็นถึงการดีไซน์ตัวเครื่องที่เรียบหรูด้วยวัสดุประเภทไทเทเนียม พร้อมเส้นเสาสัญญาณบริเวณด้านบนและด้านล่าง รวมถึงกล้องดิจิตอลและไฟแฟลช LED 10 ดวงในลักษณะวงแหวนที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Meizu Meizu Pro 7 คาดว่าจะมาพร้อมฟีเจอร์ที่ได้รับการอัปเกรดจากเดิมในหลาย ๆ ด้านดังนี้ จอแสดงผล 5.7 นิ้ว ความละเอียด 4K พร้อมฟีเจอร์ Always On Display ชิปประมวลผล MediaTek Helio X30 RAM 4GB 6GB และ 8GB ROM 64 และ 128 กล้องหลังความละเอียด 12 ล้าน พร้อมแฟลช LED จำนวน 10 ดวง ในเบื้องต้นคาดว่า Meizu Pro 7 จะวางจำหน่ายแยกเป็น 3 รุ่นย่อย ซึ่งได้แก่ RAM 4GB ROM 64 ในราคา 3,299 หยวน หรือประมาณ 16,900 บาท รุ่น RAM 6GB ROM 128 ราคา 3,599 หยวน หรือประมาณ 18,400 บาท และรุ่น RAM 8GB ROM 128 ราคา 3,799 หยวน หรือประมาณ 19,500 บาท แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีการระบุอย่างแน่ชัดว่า Meizu Pro 7 มีกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อใด ดังนั้นคงต้องคอยติดตามกันต่อไป